สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูเกตนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการเรียนรู้ภาษาทั้งหมดสามภาษาอีกเช่นเคย วันนี้จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าแม่ภาษาอังกฤษออกเสียงอย่างไร แม่ ภาษาจีนออกเสียงอย่างไร และพยัญชนะภาษาไทยมอม้า มีลักษณะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ แม่ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า mother mother แม่ ภาษาอังกฤษตัวนี้ตัวแรกอ่านว่า M M O O T T H H E E R R mother แม่ แม่ภาษาจีนออกเสียงว่า มาม่า มาม่า พยัญชนะไทยตัวนี้ เอ๊ะ มีใครรู้บ้างนะ อ่านว่าตัวอะไรคะลูก พยัญชนะไทยตัวนี้ออกเสียง มอม้า มอม้า เด็กๆลองฝึกอ่านและฝึกออกเสียงกันนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนรู้ภาษาทั้งหมดสามภาษาก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ